AI กำลังปฏิวัติอุตสาหกรรมต่างๆ โดยการช่วยตัดสินใจจากข้อมูล ทำกระบวนการให้รวดเร็วผ่านระบบอัตโนมัติ และส่งเสริมนวัตกรรมใหม่ๆ AI ยังช่วยสร้างสังคมที่เท่าเทียมมากขึ้น เช่น ช่วยให้ผู้พิการทางสายตาเข้าใจภาพ และช่วยเกษตรกรผลิตอาหารอย่างยั่งยืนเพื่อคนทั้งโลก และแม้ AI จะมีข้อดีมากมาย แต่สิ่งสำคัญคือต้องทำให้แน่ใจว่าการใช้งาน AI เป็นไปอย่างมีความรับผิดชอบและคำนึงถึงผลกระทบต่อทุกคน มาเจาะลึกประเด็นสำคัญกันเลย เริ่มจากเรื่องข้อมูล ข้อมูลเปรียบเสมือนรากฐานของการพัฒนา AI ช่วยให้ AI เรียนรู้และพัฒนาตัวเองได้อย่างต่อเนื่อง แต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องคำนึงถึงการปกป้องสิทธิความเป็นส่วนตัวของแต่ละบุคคลด้วย ต่อไปอคติหรือข้อบกพร่องในอัลกอริทึม เหมือนกระจกที่สะท้อนสิ่งที่อยู่ตรงหน้า AI ก็อาจจะเผลอสะท้อนอคติในสังคมออกมาโดยไม่ได้ตั้งใจ เช่น ระบบอนุมัติสินเชื่อ อาจอนุมัติให้แค่เฉพาะบางกลุ่ม เพราะเรียนรู้จากข้อมูลในอดีตที่มีอคติมา นักพัฒนา AI จึงต้องหาวิธีตรวจจับและแก้อคติเหล่านี้ ถัดมาความโปร่งใส กระบวนการคิดและตัดสินใจของ AI ต้องมีความโปร่งใส ผู้ใช้ควรเข้าใจได้ว่า AI สรุปผลแบบนั้นมาได้ยังไง เพื่อสร้างความไว้วางใจและความรับผิดชอบ และเรายังต้องเจอกับคำถามเรื่องความรับผิดชอบทางกฎหมาย ใครที่ต้องรับผิดชอบการตัดสินใจของ AI นักพัฒนา ผู้ใช้ หรือตัว AI เอง นี่เป็นประเด็นที่ซับซ้อนที่เราต้องขบคิดและหาทางออก ในขณะที่เรายังคงต้องพัฒนา AI ต่อไป การสร้างสมดุลระหว่างการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ และความรับผิดชอบเป็นสิ่งที่เราต้องใส่ใจ ความสมดุลนี้จะช่วยให้เราใช้พลังของ AI ได้อย่างเต็มที่และมีความรับผิดชอบ เพื่อสร้างอนาคตที่สอดคล้องกับคุณค่าและความต้องการของทุกคน เมื่อมองไปในอนาคต นี่คือคำแนะนำบางส่วนที่จะช่วยให้เราใช้ประโยชน์จาก AI ได้อย่างเต็มที่ ข้อแรก คือการส่งเสริมการแบ่งปันข้อมูล ควบคู่ไปกับการปกป้องความเป็นส่วนตัว ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการพัฒนา AI โดยไม่ละเมิดสิทธิส่วนบุคคล 2. เราควรลงทุนในงานวิจัย AI นี่จะช่วยผลักดันนวัตกรรมและทำให้ทุกคนเข้าถึงประโยชน์ของ AI ได้ 3. เราต้องส่งเสริมการศึกษาและพัฒนาทักษะดิจิตอล AI กำลังเปลี่ยนโฉมตลาดงาน เราจำเป็นต้องเตรียมคนให้พร้อมรับมือ และประสบความสำเร็จในโลกยุคใหม่นี้ 4. เราควรส่งเสริมให้องค์กรและชุมชนตั้งคณะกรรมการที่ปรึกษาด้าน AI คณะกรรมการนี้จะช่วยกำกับดูแล ให้คำแนะนำและข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับการพัฒนาและใช้งาน AI 5. เราต้องร่วมมือกับภาครัฐ เพราะภาครัฐมีบทบาทสำคัญในการกำหนดนโยบายที่ส่งผลต่อการใช้ AI ในสังคมของเรา สุดท้าย ควรกำกับดูแล AI ด้วยหลักการที่ยืดหยุ่น วิธีนี้จะช่วยให้เราก้าวทันเทคโนโลยี AI ที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา พร้อมๆกับการยึดมั่นในคุณค่าและหลักการที่เรายึดถือร่วมกัน และทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่กับว่าเราจะออกแบบการปฏิสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์และ AI ยังไง แล้วตอนนี้มีมาตรการอะไรบ้าง ที่ช่วยให้มั่นใจได้ว่าการใช้งาน AI จะเป็นไปอย่างมีจริยธรรม รับผิดชอบ และคำนึงถึงความเป็นอยู่ที่ดีของทุกคน Microsoft มีมาตรการหลากหลาย เพื่อส่งเสริมการใช้ AI อย่างรับผิดชอบ เช่น การกำหนดมาตรฐาน Responsible AI ที่ครอบคลุมหลักการสำคัญต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความยุติธรรม ความปลอดภัย การเคารพความเป็นส่วนตัว ความครอบคลุม และความโปร่งใส เพื่อให้มั่นใจว่าระบบ AI จะสามารถรับผิดชอบต่อผลการทำงานของตนได้ เพื่อป้องกันและลดผลกระทบที่ไม่เป็นธรรมจาก AI มีการใช้การสร้างแบบจำลองการวัด หรือ Measurement Modeling เพื่อช่วยระบุปัญหาที่อาจเกิดขึ้นก่อนที่จะกลายเป็นปัญหาใหญ่ การเข้าใจกระบวนการคิดของ AI เป็นเรื่องยาก บริษัทต่างๆ จึงพัฒนาเครื่องมือตรวจจับอคติหรือข้อบกพร่องในอัลกอริทึม AI เพื่อแจ้งเตือนหากระบบ AI มีแนวโน้มที่จะลำเอียงหรือเลือกปฏิบัติ Microsoft ได้วางหลักการสำหรับการปฏิสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์และ AI เพื่อเป็นแนวทางให้ระบบ AI ทำงานอย่างเหมาะสมในทุกสถานการณ์ ตั้งแต่เริ่มใช้งาน ระหว่างการใช้งานปกติ หรือแม้แต่ตอนที่เกิดข้อผิดพลาด การตัดสินใจในการปฏิสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์และ AI ส่งผลกระทบต่อคนทั่วโลก เป้าหมายของเราคือ การสร้าง AI ที่ไม่เพียงแต่ทำงานได้ดี แต่ยังยึดมั่นในคุณค่าร่วมกัน และสร้างผลกระทบเชิงบวกต่อสังคมโลก ในขณะที่เรายังคงพัฒนาและใช้งาน AI การปฏิบัติต่อ AI อย่างมีความรับผิดชอบ จะเป็นหนทางไปสู่อนาคตที่สดใสและเท่าเทียมสำหรับทุกคน และทำให้ AI เป็นเทคโนโลยีที่เป็นประโยชน์และน่าเชื่อถือในโลกที่เชื่อมต่อกันของเรา